คุณผู้ฟังครับ เราได้พูดคุยกับพี่อารีนะครับซึ่งเอ่อเป็นฝ่ายภรรยา พี่อารีเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะมารู้จักกับพระเจ้านะครับ ชีวิตหลังจากแต่งงาน จนมาถึงก่อนที่จะรู้จักพระเจ้าเนี่ย นะครับมันมีแต่ความทุกข์ตลอดมีเงินมากแต่ไม่เคยมีความสุข นะครับทะเลาะตบตีกันนะครับกับสามกับสามีลงไม้ลงมือเรียกว่า เลี้ยงกันด้วยลำแข้งจริงๆแต่วันนี้นะครับเมื่อทั้งสองได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์ได้ต้อนรับพระองค์มาเป็นพระผู้ช่วยรอด ชีวิตเปลี่ยนไปจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับวันนี้เราจะ มีโอกาสได้พูดคุยกับสามีของพี่อารีนะครับอยู่ในสายกับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมแนะนำชื่อนิดนึงนะครับ
อ๋อผมเอาชื่อจริงหรือว่าชื่อเล่นนะฮะ
เอาชื่อชื่อเล่นก็ได้ครับ
ชื่อเล่นชื่อพี่แดงครับ
พี่แดงนะ
ครับผม
พี่แดงครับจริงเท็จยังไงครับที่พี่อารีเล่าให้ฟังว่า ก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยชีวิตเนี่ยที่อยู่ในความเครียดตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้นะครับ
ครับ
คิดกันยังไงครับ
มัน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 เหมือนแบบว่า มันเหมือนมืดแปดด้านนะฮะทั้งสองคนเลยครับที่จะคิดฆ่าตัวตายนะฮะ
คือหาทางออกไม่เจอเครียดเจอทางตัน
ครับ คือคือมันเหมือนทางออกที่ว่ามัน มันมันมี
ครับ
ไข่มาดึงไข่มาดีนะดูเหมือนว่ามันมืด
ครับ
แต่พอถึงเข้ามาถึง เข้าถึงของพระเยซูคริสต์เลยมันมันเหมือนมีแสงสว่าง
มันกลายเป็น
เข้ามาครับ
ครับ คือเรียกว่าพอมาเจอกับพระเยซูคริสต์เนี่ยได้ได้รู้จักพระองค์เนี่ย มัน กลับกลับกลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันวางได้หมดเลย
ครับมันเหมือนมีแสงสว่างเหมือนเหมือนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ฮะ
นะครับกลับกลายเป็นไม่เครียด ครับ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเวลามีปัญหากัน ลงไม้ลงมือกันบ่อยไหมครับถามจริงๆ
บางครั้งมันจะจะแทบทุกวันเลยฮะ
ทุกวัน
เวลากินเหล้าเข้ามานะเกือบจะทุกวันนะฮะที่จะรอดนะ
ครับผมคือแทบจะทุกวันเลยพอกินเหล้าเมาพูดจากันไม่กี่คำไม่เข้าหูกันก็ทะเลาะกันลงไม้ลงมือ
ครับ เกือบทุกวันนะฮะ
ครับผม ชีวิตวัน
ก็เย็นมากับเย็นมาก็ต้องไปละไปกินเข้ามากับหายมันจับเข้ามากับกินกินแล้วมาถึงบ้านเลยทะเลาะกันตลอด
ครับ
เกือบทุกวันนะฮะ
โอ้โหหมดเงินหมดทองเสียสุขภาพเสียเวลากันมาเยอะเลย
ครับวันพูดจริงอะกินเหล้าก่อนวันเนี่ยกับเทศบ้านนอกนี่เป็นร้อยแล้วนะฮะ
ครับ
กินบ้านเรานี่นะ
ครับ
มันก็ไปคิดไปเรียนแบบหลายคำคำเนาะ มันก็ไม่ได้อย่างขึ้นมาเลย
พอกินเหล้าเมาแล้วมาคุยกับภรรยาคุยกันไม่เข้าหูก็ทะเลาะกัน
ครับ
และเวลาทะเลาะกันก็มักจะลงไม้ลงมือ
ครับ
นะครับ พอชีวิตเปลี่ยนไปมาเจอกับพระเยซูคริสต์เนี่ยนะครับ มันเปลี่ยนไปยังไงมีใครมาบังคับให้เราเลิกไหมครับ
มันเหมือนเข้าอยู่กับพระเจ้าก็คือจะมีใครมาบังคับนะคือจิตใจเราจะจะสบายแล้วก็จะไปเครียด
ครับ
แต่เรื่องที่ว่าจะกินเหล้ามันก็เหมือนว่า
มันเลิกกิน
บ้านแดกเลิกแต่อยากจะออกบ้านออกไปไหนฮะถึงเรื่องมากกว่าอ่านพระคัมภีร์มันก็เหมือนคุณสอนในจากทางเองนะครับ
ครับก็คือว่าทุกวันนี้ก็คือมีเวลาว่างปุ๊บอ่านพระคัมภีร์ เรื่องราวของพระเจ้าแล้วก็อบายมุขสุรายาเมาต่างๆเหล่านี้มันหยุดไปโดยอัตโนมัติเลย
ครับ การมันอยู่ตัวเองฮะในพระคัมภีร์สุกสอนแบบว่ากินไป
อ๋อ แล้วเราไม่ท
ยังไงยังไงครับ
เราไม่ทรมานนะครับไม่รู้สึกทรมานใช่ไหมครับ
ก็มาเห็นเป็นไงฮะเพราะเรื่องมาแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ออกไปไหนก็กินข้าวกินข้าวเสร็จอะ
หลัง
อ่านพระคัมภีร์พระธรรมเนี่ยฮะมันก็มันสบายใจครับ
ครับ ครับหลังจากที่ได้รู้จักกับพระเยซู
ครับ
พระองค์เป็นพระผู้ช่วยรอดในชีวิตตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นมาเนี่ยเคยทะเลาะกับภรรยาอีกไหมครับ
ถ้ามาที่เก้ามาถึงในเจ็ดเดือนนี่ก็เคยไม่เล่ากันแล้วนะ
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับหลังจากวันนั้นเนี่ยนะครับ
โอ้มันเปรียบเทียบกับเหมือนหน้ามือกับหลังมือนะฮะเนาะ
ครับ
มันมันมันพลิกแพลงไปเลยครับเปลี่ยนเปลี่ยนไปคนละอย่างเลยอ่ะ
วันนี้เนี่ยถ้า
จาก
ครับผมคือหน้ามือเป็นหลังมือ
จาก
เหล้าก็ไม่กิน
จาก ตอนนี้อาจารย์มันมันมันยังไงอ่ะมันบอกมาถูกนะครับมันจะมีเรื่อง
ครับ
ทุกอย่างอ่ะเข้าในเข้าในเรื่องในหัวสมองเราอ่ะ
เมื่อก่อน
มันก็เครียดเครียดอ่ะแล้วเวลาเข้ามาถึงพระองค์จากพระเจ้าคน เข้ามาในอยู่นี่ก็คือเดี๋ยวนี้ก็ คุณสอนมาเปลี่ยนไปกับจ้างไปอาจารย์ครับ
ครับ
ที่คุณสอนเขาครับ
เมื่อก่อนโกรธง่ายเดี๋ยวนี้โกรธง่ายไหมครับ
แต่เดี๋ยวนี้บอกข้อเตือนนะครับมันมันจะมีเหมือนสิ่ง ดึงใจเขาอ่ะเออ
ครับ
เราต้องมีถ้าแกแรงมาแล้วก็อ่อนไปอะครับมันถึงจะ
ครับผม
อยู่ด้วยกันได้อะ
เมื่อก่อนถ้าแรงมาฉันก็แรงไปตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่า
ครับถ้าแรงมาก็แรงไปอะ
จิตใจสงบแล้ว พี
ครับถ้าแก่แรงมาแล้วก็เฉยๆสภาพแล้วก็คุยกันต่อ
พี่แดงครับ
ครับ
ถ้าย้อนไปในอดีตเนี่ยสงสารภรรยาไหมครับที่เราทำอย่างนั้นลงไปเนี่ย
ครับ
สงสาร
สงสารกันนะแต่แต่
สงสารไหมครับ วันนี้วันนี้
พูดถึงว่าประจำตอนนะฮะ
ภรรยาอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับแล้วก็
ครับ
ผมอยากจะถามแล้วก็อยากจะให้พี่อารีเอาไม่ใช่พี่อารีพี่แดงนะครับซึ่งเป็นสามีพี่อารีนะครับ สามีภรรยากำลังฟังตรงนี้อยากจะบอกเขายังไงอยากจะขอโทษอะไรไหมครับ
หมอยาพอป้าก็เมื่อก่อนนี้ทำผิดตัวผิดไปแล้วแต่ทีนี้ กลับตัวกลับใจอยู่คนดีแล้วก็ขอโทษที่เรื่องที่ผ่านมาครับ
ครับผม ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นใจมากนะครับว่าเราเห็นครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่บังเกิดใหม่จริงๆมีชีวิตใหม่จริงๆตามที่พระเยซูคริสต์พระองค์ได้ตรัสนะครับถ้อยคำของพระเจ้าได้กล่าวว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์เนี่ยผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นพี่แดงครับ
ครับ
คนไทยส่วนใหญ่ ติดสุรา ติดการพนันเล่นหวยอบายมุขต่างๆมากมาย นะครับ ถ้าผมสามารถทำได้ให้เขาหยุดได้ผมก็อยากจะช่วยให้เขาหยุดจากสิ่งเหล่านี้ครับ
ฮัลโหล
ครับผมพี่แดงครับพี่แดงอยากจะหนุนใจกับคนที่มีชีวิตเหมือนกับพี่แดงในอดีตเนี่ยนะครับให้เขา
ครับ
มา เจอคำตอบหรือว่าจะหนุนใจให้กำลังใจเขายังไงครับ
อีกจะเป็นกำลังใจนะคนที่ว่าเคยกินเหล้าเคย เคยเล่นการพนันก็คือเสพปรุงแล้วก็ แล้วในสิ่งที่ว่าผ่านมาการดื่มเหล้าเนี่ยมันก็ไม่ได้หยิบเกิดขึ้นมานะฮะคือแต่เหมือนกับว่าเอาเงินไปไปทิ้งในแม่น้ำ
ครับ
บางครั้งเนี่ยเงินทุกบาทที่เรา เก็บแล้วเจอเราที่กินอ่ะมันจะมีบางครั้งในบ้านเราอาจจะเหลือสักบาท เหลือสักสตางค์แต่บางครั้งเราไปกินเหล้าอะเงิน ที่เราไปกินเหล้านั้นเราอาจจะมาเก็บซื้อสิ่งที่จำจำเป็นนะฮะมันยังได้กว่าที่เราจะไปกินเหล้านะ
ครับ
คนที่ว่าอยากจะ กินอยู่แต่ว่า จะหยุด แต่นี้แต่ยังว่าก็ขอนะถ้านับถือพระคริสต์พระเยซูเจ้าก็ขอให้เนี่ย ให้ นำแนวทางของพระองค์นะที่ว่าจะ เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจที่เราจะต้องเข้ามาอยู่ใน เป็นลูกของของพระเจ้าครับขอให้ว่า
ครับผม
ครับ
พี่แดง ได้รับการช่วยกู้จากองค์พระเยซูคริสต์ ชีวิตก็เปลี่ยนไป
ครับ
แล้วเชื่อว่าคุณผู้ฟังอีกหลายท่านที่ไม่สามารถจะหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ พระเยซูคริสต์ช่วยคุณได้
ครับผม
นะครับ และ ผมก็มั่นใจนะครับว่า ทุกคนต้องการการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ ทุกคนต้องการชีวิตใหม่ หลายคนอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็ให้หันหน้าเข้ามาพึ่งพาในองค์พระเยซูคริสต์เหมือนกับทั้งพี่แดงและก็พี่อารี นะครับ ก่อนหน้านี้ทะเลาะทะเลาะตบตีกินเหล้าเมายาแม้จะมีเงินมีเงินมากวันหนึ่งจ่ายเป็นหมื่นก็ไม่มีความสุข แต่มาพบกับองค์พระเยซูคริสต์แค่เพียงไม่กี่วัน กลับกลายเป็น ชีวิตหน้ามือเป็นหลังมือและยังกล้าที่จะขอโทษภรรยาด้วยซ้ำไป นะครับ
ครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว พี่แดงครับ
ครับ
ขอบคุณสำหรับพี่แดงมากๆเลยนะครับที่ได้มายืนยันวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหม่เหมือนกับได้เกิดใหม่จริงๆขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับพี่แดงนะ
ครับครับ ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ